ชมอุปกรณ์ขนถ่ายน้ำมันกลางทะเลที่ใหญ่สุดของจีน สูงเท่าตึก สี่สิบสอง ชั้น เพนกวิน FPSO ซึ่งเป็นอุปกรณ์ผลิตจัดเก็บ และขนถ่ายน้ำมันแบบลอยบนทะเล ที่ผลิตโดยบริษัทน้ำมันปิโตรเลียมนอกชายฝั่งแห่งประเทศจีน หรือ CNOOC ได้สร้างแล้วเสร็จ และส่งมอบที่เมืองชิงเต่า มณฑลซานตงของจีน นับเป็น FPSO อุปกรณ์ทรงกระบอกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีน้ำหนักมากที่สุดที่สร้างขึ้นในจีน FPSO ประกอบด้วยสองส่วน คือตัวเรือและโมดูลด้านบน สูง หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร เทียบเท่ากับตึกที่พักอาศัยสูง สี่สิบสอง ชั้น สามารถจัดเก็บน้ำมันได้มากถึง สี่แสน บาร์เรล สามารถจัดการน้ำมันดิบได้ถึง สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อปี และจัดการก๊าซธรรมชาติได้มากถึง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร สามารถตอบสนองความต้องการการใช้ก๊าซของประชาชนสูงถึง สามล้านสามแสน ครัวเรือนต่อปี FPSO ได้รวมทั้งการผลิต การจัดเก็บ และการจัดส่งน้ำมันดิบเข้าไว้ด้วยกัน เทียบได้กับโรงงานแปรรูปน้ำมันและก๊าซธรรมชาติบนทะเล เป็นอุปกรณ์การผลิตที่นิยมใช้กันในการสำรวจขุดเจาะน้ำมัน และก๊าซในทะเลทั่วโลกในปัจจุบันด้วย